ภารกิจต่อไปของพวกเจ้า คือการแกะแผ่นน้ำตาล
โห
ใครจะชนะคิดดูยาย่า
เอชนะแน่นอน
เขาอยู่แล้ว
ไปดิเดี๋ยวไปอีก
ชิว
ต้องเอาไม้ไม่ใส่
เงียบ ภารกิจต่อไปของพวกเจ้า คือการแกะแผ่นน้ำตาล
โอ้
เงียบ
ชิวๆเลยเหรอ
เงื่อนไขคือพวกเจ้า ห้ามแกะแผ่นน้ำตาลแตกเด็ดขาด
ถ้าแตกอ่ะ
ถ้าแตกเหรอ ข้าก็จะมีบทลงโทษให้กับพวกเจ้า พร้อมกันหรือยัง
พร้อมค่ะ พร้อมค่ะ
พร้อม3 4
พร้อมก็ต้องพร้อม รับไปคนละหนึ่งอัน
เอาฮัตถุ
โอ้ย ตัวจิ๋วแต่เอาอันใหญ่นะ
ขอสักอันต้องสักอันต้องมาหยิบไม่โดน
ไม่มีที่ร้องให้หรอ
ไม่มี
ใจร้ายจัง
ยายป้า ออกไม่ได้ ได้แล้วค่ะ
ป้า ไม่มีที่รองให้หรือไง โอ้โห
มีเวลาให้ทุกคนแค่ 20 นาที
โอ้โห มันจะแกะ20 นาที ที่แกะก็ไม่มีให้
ไม่มีข้อต่อรอง
แล้วจะแกะยังไง
จะแกะ
เวลาเริ่ม
ฮะ มันจะแกะยังไงอะ
ได้แล้ว มันไม่มีที่แกะ เฮ้ย เฮ้ย อ้าว เดี๋ยว
หยิบไปแล้วนะ
พี่ได้แล้ว
ของติงอ่ะหักแล้วหนึ่งอันนะคะ
หักแล้วหนึ่งอันเลยเหรอ
อ้าวมา
ของพี่ก็หักไปแล้วอันหนึ่ง ฮัตเฉือรู้จักปะฮัตเฉือฮัตเฉือ
เอาแกะกันแล้วเหรอ
นี่
เฮ้ย
ย่ากินอ่ะ
ย่าเลียได้เลีย
10 นาทีผ่านไป
เฮ้ยเร็วมาก
แกะ มัน
เฮ้ยหักเหรอ
นี่ได้แล้วฮาชื่อ
รีบกลับบ้านไปหาใคร
เริ่มเปิดเวลา อ้าว
เขาก็ได้แล้วนี่เป็นรูปฮัตสึฮัตสึ
ทิ้งก็ได้แล้วมันค่ะ
7 6
ได้แล้วรูปหัวใจ
4
4แล้ว
3
3แล้ว
2
2แล้ว
1
1แล้ว
เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ลองไปหา